สวัสดีค่ะ สิพาไปหาอ้ายคำมอดเด้อมื้อนี้อู้ยยูทูบเบอร์คือรุมหลายแท้น้อมื้อนี้เนาะ
โอ๊ยไปอย่างว่าหุงคักแท้
<chuckles>
สวัสดีครับประกาศมีดอก
เพิ่นมีแสงสว่างส่วนตัว
แจ้งให้เตียเบิ้งเลยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปื๊ดปื๊ดมันจากเลเวลเนี่ย
ไล่เขียดเขียดเขียดมันลบประทันได้นี่ ปึ๊บนี่เขียดนี่ลบประทันที่
อันที่โฆษณาอยู่ตัวนี้แหมมันเดี๋ยวโดนเด้อ
ฮอตไฟเหมือนต้นเนี่ย
ของเมกาเนาะ
พูดอ่ะ
อ๋อ เออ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 มันหุบเลยอุ้ยซื้อมาจากบาทไปซื้อมาเล่นเถอะ
600
600
ต้องสั่งถึงหม่องต้องสิได้แม่น
ไปสั่งในลาซาด้า
ลักษณะของแท้บ่
ของแท้
เห็นเขาโฆษณาใน TikTok ไหมอันที่ว่า
มันเสียบเข้าเสียบออกได้อะเปียว
แม่นถ้าปุ่มกดมันเป็นรูปปลาฉลามนั่นแม่นล่ะ
เปียวมันเสียบเข้าเสียบออกได้
แม่นบ่
อย่าพูดแต่ว่าเสีย
นะเนี่ย อุ๊ยมาเดียวทำไมมันเสียบเข้าเสียบออกได้
นำเข้าจาก เอาทำไมพูดอย่างนั้น
ปรับได้เนาะ
ถนัดเหรอ
ขนาดเสียบเนี่ยไฟฉาย
ง่วยกันไปตึกล่างๆผู้เดียวไปได้เลยเดะนี่คัน
เขาเล่นอะไร
เอามันก็ไต่กบไต่เขียดอะไรได้
บ่ย้านเด้คันไฟแจ้งปานนี้
เออ
ตึกล่าง
ไต่กบไต่เขียดอะไรได้เหรอ
แม่นบ่
อ๋อกับ
แม่นสิมีผ
คีนส่องผีแหม
ก็ช่างมันอะไรล่ะไม่กลัวนะ
ช่องคนส่องผีได้เลย
ไหน
นี่ดิ
นี่บ่
นี่ดิ
เอ้ย
โอ้นี่บ่
ตบ
นี่ดิผี
เจอกันที่สอนอบ้านเป็ดครับ
เอามันเดี๋ยวบอกว่าจะสั่งให้มันก็
สั่งอย่าง ไม่เสี่ยวไม่อย่างมาเหรอ เห็นบ่ดิ
กินข้าวแล้วบ่จ้า
นี่
ย่าง
มื้อนี้
ไอ้มอดนี่เขายังใส่คุ้มเห็นบ่นี่
เลยฮะ
ไปซ่องมันด่ากระเทย
เห็นบ่อันเดียวกันนั่นล่ะ
อยากได้อีกกี่
แล้วอยากได้อีกลูกเอาลูกจูบเอาไป
ลูก ลูกใส่กลับบ้านมื้อนั้นลูกเห็นลูกขอมานี่ลูกชาย
แต่ก็บ่ทันได้สักเกียร์
ไอ้แม่นมานี่วันก็ขอไปแล้วอันนึง
ก็เอาใครเอาให้เลยดิ
เออ
เตี้ย
ไป
ได้แล้ว
ใส่ไปแล้ว
ก็เอาให้แล้ว
มื้อนี้ไปกินไอศครีม
มักมีคน
อยู่ไอ้เชียงคานถ่ายรูปตรงไม้เฮาเบิ่ง
เนี่ย
เออใส่ไปยางอ้อม
มากหลาย
เอ้ย
อยู่เชียงคานเดี๋ยวนี้
มากหลาย
เออไอ้แม่นมานี่วัน
พี่เลยครับยอมรับเลยแต่ว่าผมยังสอบใส่ลงเซเว่นผมก็ใส่เลย
รอจุง
ใส่ตลอดนี่ใส่กระเป๋า
เพราะว่ามัน เงินก็อยู่ตรงนี้
ไป
อืม
ได้ทุกอย่างเงินก็ใส่นี่โทรศัพท์ใส่นี่เครื่องทุกอย่างใส่นี่ได้หมด
แม่นไม่ใช่นี่ อันนี้คือรุ่นบุกเบิกนี่พี่น้องอ่ะตัวนี้
แต่ว่าใส่จั่งซี้คือจั่งสิไปคาร์บอมบ์อยู่บ่เซาเนาะ
อันนี้เป็นรุ่นบุกเบิกนี่นี่นี่
แม่นบ่
กระเป๋าใบนี่แม่ว่าบุกเบิกอยู่นี่
เปิดไล่ข้างขวาเถอะ
มันคนละรุ่นติ
เอา
เขาสั่งมาสองอันก็
เดินหลังเวทีเฮามื้อนี้คือดีแท้
กว้างแฮง
ดีนั่นแหละ
ว้ายสุดยอด
ไอ้ได้ยังกินแล้วมื้อนี้
ยังบ่ทันได้ว่าเลยกินอันนั้นอันนี้ไปก็อิ่มเลย
บ่
นี่แหมนั่งอยู่
ในสาระดีดี
วิหารหลวงพ่อนี่
วิหารหลวงพ่อพระเป่าให้
อืม
โอ
นอนให้พระเป่า
้
รอยพระพุทธบาท
มื้อนี้บ่ได้นั่งอยู่ท้ายรถบ่
จำลอง
รถจอดไว้แถวนั้นแล้ว
ก็จอดไว้แถวนั้นน่ะแต่ว่ามันเป็นเดินเนี่ยก็เลยลงมาทางล่างดีกว่าเนาะ
แต่ว่าบ่นางท้าย
โอ้มื้อคืนได้หม้องแต่งหน้าดีอยู่เนาะมื้อคืนน่ะ
มันบ่ได้แต่งนี่แหล้ว
ฝนตกแฮงฝน
ไม่ได้
ตกแรง
ว่าได้เก็บ
แต่งหน้า
คักโพด
บักเก็บเสยมัน
เออ
เก็บเห็บ
รถสาดก็ตกปกเห็บตกคือกันมื้อวานนี่
ตกเลยครับ
ถ่ายคลิปก็บ่ได้
ตกจนได้แล่นเก็บแล้วมึงว่า
เอาเข้าไปในโดมได้ก็ว่ามันสิกุมฝนก็บ่กุมดอก
กาฬสินธุ์ก็ตกบักเห็บตก
สู้ว่าจอดตากฝนซะดีกว่า
แม่โอ้ยแม่นอยู่อุตส่าห์เอิ้นพอหมอดเขาไปในโดมเราเขาไปไม่ได้แท้รถเปียกคือเก่า
เก็บบักเห็บกิน
อันนี้ช่องแม่ภาพบ่
ค่ะอาจารย์ แม่นค่ะ
บ่
ไปกินข้าวมาเลย
โอ
จ้างเพิ่นไทยให้
้
ยูทูบไป
ได้ละแม่ภาพแม่สุภาพเรามาแล้วบ่
ยูทูบไปติ
แม่นค่ะ YouTube ไปค่ะ
มาแชร์แขก
เราอยู่รถตู้บ่
แม่อย่าว่าข่อยแม่
อาบน้ำเราจะไปอั่นร้องเพลงให้เราฟังอีกอยู่เมื่อวานบ่ได้ร้องได้ฝนตก
ค่ะ
ต้องเพลงนี้เด้พ่อหมอด
ต้องไปลองเพลงใส่ฟังซูมือติ
แมนมือละร้อย
แม่น
เพลงละวันวันละร้อยเด้
วันนี้ติบไปตะไปอยู่ดิ
พ่อหมอดลองเพลงนี้เด้
ติบมือละร้อยคุณแม่
โอ้ให้ไปน้ำในเด้อมื้อนี้
ขอเป็นพระเอก
สิไปลองคือกันล่ะ
อ๋อ
พ่อหมอดต้องลองเพลงนั้นเลย
จักสิร้องอิหยังดีวะคิดบ่ออก
ลองให้ผู้สาวตั้งไหนล่ะ
เอาอ่อนสายไฟมาเสียบไฟเปิดแอร์ในรถ
เออนั่นเด้เพิ่นติดเครื่องแล้วให้เพิ่นขยับมาจักหน่อย ให้เพิ่นขยับมาทางหน้าเพราะว่าเสี่ยบี้เลาจะเอารถเข้านะ เลาเข้าบ่ได้เลาจะเอาขึ้นไปข้างเทิงพู้น
จะเอาล้อมาเรียนเสียบไฟแอร์ในรถเชิดเดี๋ยวห่อนเนาะแอร์อยู่ในรถแบบนี้แมนเสียบไฟบัตรไกล
ไฟนี่ก็มีเราทั่วถึงเนาะ
แม่ไปวัด
สะดวกสบายมาก
วันนี้แรงนะวันนี้แอร์ไม่ตัด ถ้าไปโรงเรียนตัดโหลด
ได้ไหมวันนี้ ได้ยัง
นี่อย่าง ไปยังก่อน
ท่านได้แนวกินแรงวันทอมื้อนี้
Wi-Fi ยัง
มีปลาเผาอยู่
ไม่ได้
บ่
เดี๋ยวให้ยักโต
เดินไปหาแล้ว
โอ้ย
บอลเรากินหน่อยๆเพิ่นเอามาฝากเลย
ก็เลยบอสมาก่อนก็เลยไป
เด้
เปิดกินให้เพิ่นเพราะนั่นซื้อไปกินลาบเป็ดอยู่ร้านไอ้ลาบเป็ดตองนึง
ไม่ได้เดิน
ครับ
ไอ้เรา อยู่หน้าโรงเรียนเด่น
บ่
แคปชั่นเอาที่บาท
เสียเสียมือนี่
โอ้ยบ่เอิ้นตะพวกนั้นเอานี่มาฝากตัว
ไปจับไหม
ก็มีนั่นแหละก็อยู่กับอั่น
ไอ้คำหมอดคำแมด
เสี่ยวยุทธนั่นแหล้ว
ผ่านทางนี้
ฮะ
พอได้พึ่งพากันกินนำกันอยู่นั่นล่ะ
คำม่วน
คำม่วนคำมอดอันเดียวกันเบิด
อยาก
บ่ได้เด้
กินออมน่องกล้วยอ่องงัวไปจังซี่แหม
มืออื่น ต้อง
แม่น
ผมอยากอยู่ดิ
อันอ่อมบ่ปานใดดอกอยากกินไอ้ เขาเอิ้นว่าต้ม
หนึ่งจิ้มติหนึ่งจิ้มบ่
แม่น นั่นล่ะ
เพิ่นสิหนึ่งเด้
แต่ว่าหายากยาก
แม่น
ส่วนใหญ่มันมีแต่น่องออกมันบ่แม่นน่องเอ๊ยน่องไอ้เขาเรียกว่าน่องขาแหม
บ่แม่นน้อง
คาท้องน่ะมันบ่ฟู ถ้าน่องออกเนี่ยพวกมันสิมีดอก
โอ้เออมันออกเองบักไข่สาบักไข่สาเขาเอิ้น
ดอกไอ้นั่น มันหลาย
มีอยู่บ้าน
น่องออกกับน่องขานี่เบิ่งแป๊บเดียวก็รู้
อยู่บ้านไอ้แม่นมณีวันมีอยู่
บ่
แม่น เราบอกโตหมู่โตกินน่องควายบ่ซั่น กินเลยว่าจั่งซี้
น่องควายน่องวัวกับน่องควายนี่สู้น่องไอ้น่องเมียบ่ได้
อ๋อ
แม่
น้องเมียบ่แซ่บ
น่องเมียแซ่บกว่า
โอ้ยแม่นแล้วบ่
เคยกินอยู่บ่
<laughs> บ่แหล้ว ยายแหลมว่า
อ๋อแม่น
นี่แหลมบ่
ยายแหลมพาว่า
เราพญาแหลมเราเป็นคนอันนั้นเนาะ
ป๊าดแม่คุยกันแต่โดนลืมเบิ่งอันผู้จัดการมื้อนี้เบิ่งใส่
แม่น
ผู้จัดการ
คุยกันตอนโดนลืมบันทึกติ
นั่นแหละ
เบิ่งลูกนี่แหม
หยัง
สุดยอดเลยครับ ขอย่างตำดากนี่เด้อครับ
มันฮ้อน
โอ้ เอาเห็นเพิ่นติดเครื่องว่าแม่นเพิ่นสิไป
มื้อนี้บ่เห็น
เอาเว้าแน่น่ะสิไปถ่ายซื่อๆเว้าแน่น่ะนะ
พ่อหมอดเบิดมื้อเลยมื้อนี้มาฮอดจักโมงครับ
ย่างไปพุ่นเดะบัดนี้ไปนำกันบ่ไป
บ่เว้าอีหยัง
พ่อหมอดพ่อหมอด
หลอกหมู่ค่ะ
มาฮอดประมาณ3 โมงกว่านี่ล่ะ
ซองนี้ก็บ่ค่อยเว้าหลอกหมู่ให้หมู่เว้าให้
โอ้ย เอาว่าเดินไปตรงนี้นะพระธาตุของเขาน้อย
เอาผู้ใดนอนตีพุ่งอยู่นั่น
เออไปพระธาตุกองเขาน้อยแล้วก็ไปหาไอ้นั่นนะ
ไปล่ะ
บุญชูบ่อผางนนท์พลเยี่ยมแล้วก็ไอ้น้องเอ็มเอ็ม
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งหม้องพ่อหมอดอยู่เป็นจังได
นี่เด้เราก็อยู่นี่แหละก็อยู่นำ เสี่ยวยุทธนี่ล่ะ เอาบ่ทันได้มาติ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสุขุสุขคนนะครับ อยู่ดีมีแห้งครับหลับๆเรื่อยๆเงินคล่องครับ
จ้า รวยแล้วรวยอีก
ไม่ขาดสาย
เอ๊ะหม่องอยู่ไอ้คำม่วนไอ้คำมอด หม่องอยู่หม่องเซามื้อนี้
อันไหน
ที่ห้าแบบ เรียบร้อยแล้ว
กินบ่กินข้าวโพดบ่
ท่านได้กินข้าวยังพอ
นี่เด้กินข้าวโพดกับ เจียวยุดนี่เด้
ไงจะไม่ได้ดึงออกนี่
เอาจักหน่อยก็บ่ได้ขึ้นน่ะน้ำบ่ทันได้อาบจังนี่แหม
ไงจะไม่ได้ดึงออกนี่
นั่นแล้ว
มื้อนี้สิบ่ได้เซ็นไว้ก่อนบ่ล่ะสิขึ้นทันบ่น่ะ
ทาน
โอ้ยคันบ่รู้บุบบับมาก็ใส่กางเกงก็ไปโลดแล้วเนาะ
บ่ทันอาบแล้วเป็นไข้ เป็นไข้แล้วบ่ได้อาบ
ขอหักไม่หักมารอแล้วครับนี่ สุดยอด
บ้านฮักอุบลค่ะ
บ้านฮักอุบลมาทางอุบล
มานี่ ผมต้องได้เห็นแท้แหละ
อุบลค่ะ
เดี๋ยวจังหน่อยผมต้องได้เห็นเอื้อย ผมคิดฮอดเราอยู่ บ่เอ่ยนามหรอก เดี๋ยวก็พ้อ
โอเค ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ฝากเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ